โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ก็ได้หลายอยู่นี่เป็นขาวๆอยู่นี่
เออได้เยอะนู่นนู่นนู่น
โอ้โอ้ได้หลายเลยตัวนี้
บูแค่
ได้หลายแล้ว
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาพบกับยายหมอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ฮวกกบมานะครับนี่โอ้เป็นหลักสอนมาบอกลูกเลยนี่ โอ้นี่ครับตัวกำลังเงาเงาเลยครับนี่ โอ้ฝนฟ้ามาก็ได้กินเลยครับนี่ทำไม่ตั้งเตาเมีย
ไม่กินเตา
โอ้นี่ตอนในมื้อเย็นแล้วครับนี่โอ้ฮวก สมัยตะกี้สอนก่อนให้กินไปโรงเรียนเนาะสมัยเป็นเด็กหน่อยนะออกไปเขาเดียวก็ได้กินเนาะ
เออ ข้างหมอไว้ก็ได้
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วหายากนะครับยังมีพื้นที่แล้วก็มีน้ำแช่
หลังบ้านแม่สั่งเลยนี่
มี โอ้มีน้ำนองมีน้ำนองนะครับเนี่ยโอ้สอนสวิงบ่
ตอนแพ้
โอ้มีแพร่สอนกับไผล่ะนี่
ตอนก็ยายกิม
โอ้มีหมูไปสอนเอาเดี๋ยวเรามาทำยังเห็นซีมกบ่
แกงใส่มะละกอ
โอ้แกงแกงใส่มะละกอเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับสูตรแกงฮวกกบโอ้เหลือมงงเลย อ้าวนี่วัตถุดิบนะครับมะละกอนะครับสอยมาจากต้นนะครับจะมาแกงใส่ฮวกนะครับซอยซอยสูตรโบราณแล้วครับสูตรยายหมอนนะครับ
ครับป้าเหล
ตั้งไฟให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่มะละกอลงไปตามพริกหอมกระเทียมเกลือนะครับใส่ใส่น้ำปลาร้านะครับ อ่า เดี๋ยวจะใส่ฮวกทีหลังนะครับนี่แกงง่ายๆนะครับนี่ยายหมอนใส่ปลาร้าแบบไม่ต้องสับเลยวันนี้ ใส่ไปเป็นตัวไปเลย ครับทิ้งใบมะขามอ่อนนะครับโอ้โห มือกล้องตามไม่ทันเลยครับยายหมอนไวมากเลยนะครับสูตรนี้ไม่รู้ใครกลัวขโมยสูตรหรือเปล่า <laughs> เอาคนนะครับทีนี้คนให้มะละกอสุก จะใส่ฮวกทีหลังนะครับ
มะละกอเปื่อยก่อน
ให้มะละกอเปื่อยก่อนง่ายๆนะครับทำอาอาหารอีสานแบบนี้แบบโบราณดั้งเดิมเนี่ย ไม่ต้องมีเคล็ดลับอะไรมากมายนะครับเน้นไปที่น้ำปลาชูรสน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ผักนะครับเนี่ยเช่นใบมะขามอย่างเงี้ย
แมงตับเต่า
โอ้ใส่อันนี้อยู่บ่ใบตูอยู่บ่
อุ้ยไว้ตูใส่ไฟเลย
อ๋อปกติใส่ผักขะแยงแน่นอนสมัยตะกี้
เออ
ไม่มีนะครับ
แกงนั่นเลย
ผักขะแยงไม่มี อ้าวใส่ใบชะพูนะครับหรือว่าผักอีเลิศนะครับอีสานเรียกผักอีเลิศภาคกลางเรียก ใบชะพู ตักตรงที่มัน
มันฟอง
ฟองออกนะครับให้น้ำมันใสๆ โอ้ยไม่ได้กินง่ายๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็หว่านข้าวเร็วนะครับไม่มีบวกหรือว่ามีหรือว่าแอ่งน้ำนะครับให้ ให้ได้ส่อนฮวกนะครับ ล้างก่อนจะใส่เอาไปแกงนะครับก็มาล้างอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ หามานะครับหรือว่าส่อนมานะครับนี่โอ้ฮวก งามๆเลย เสร็จแล้วครับจะเอาไปใส่แกงนะครับ เออตัวงามๆเลย สะอาดสะอ้านนะครับเนี่ยของธรรมชาติ ชิมดูมะละกอก่อนนะครับว่าเปื่อยหรือยังนะครับ นี่โอ้สีกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยไม่ธรรมดานะครับอาหารบ้านๆแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องเปื่อย
อืมยังไม่เปื่อยต้องอีกสักพักหนึ่งนะครับนี่ประมาณสัก สิบนาทีนะครับตอนนี้ ปิดฝาไว้เรานะครับปรุงเค็มจางแล้วนะครับ แล้วก็จะ
เอาใส่ เผ็ดเดี๋ยวหัวลงอยู่บ่เผ็ดแต่มันข้าว
เอาละครับลงฮวกนะครับ โอ้ รอให้มะละกอเปื่อยนะครับ ลงแป๊บเดียวก็จบครับถ้าสุกมากกว่านี้ก็ฮวกมันจะเปื่อยนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับแกงฮวกโบราณสูตรยายหมอนนะครับ
มันมาพาหมอ
โอ้น่ากินน่ากินน่ากินแกงฮวก
มีแมงน้ำมันแมงตับเต่า
อืมมีตับเต่าด้วยมานะครับกินข้าวด้วยกัน ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแกงฮวกครับ กินกับข้าวสวย ร้อนๆนะครับหุงใหม่ๆ ข้าวสวยศรีสะเกษไอ้ข้าวหอมมะลิศรีสะเกษครับ
นี่
มา โอ้ฮวก นี่นะครับ เมนู เมนูหายาก พี่น้องทาง
ถูกรอมาค่ะ
ทางใกล้
แต่น้ำมันลายบ่
อืม เค็มๆหอมๆนัวๆน้ำปลาร้า